สวัสดีครับ ผมสร้างโยครับกลุ่มมันสำปะหลังอุดรธานี มื้อนี้เฮาสิพามาเบิงแปลงมันสำปะหลังของครูบ๊อบ คือเพิ่นเป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้ก่อนหมู่แล้วก็สิมาเบิ่งแปลงเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้จังใดเพิ่นเฮ็ดจักเดือนแล้วมีมันหลายปานใดและหัวมันเป็นลักษณะใดมื้อนี้ก็ขอเชิญอาจารย์สันติ แนะนำมันว่าปลูกจังใดได้จักเดือนแล้วทำนองนี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมครูสันติครับ จาก ทีมงานมันสำปะหลังอุดรธานีนะครับเนาะ เมื่อนี้นะครับเขา มีโอกาสได้มาพิสูจน์นะครับ ซึ่งนี่เป็นแปลงของผมเองนะครับปลูกอยู่เนื้อที่อยู่ประมาณ50ไร่นะครับ ซึ่งมันอายุตอนนี้ก็ได้3 เดือนแล้วครับ3 เดือน
ครับเฮาใส่ แบบใดเฮ็ดจังใดใส่ผลิตภัณฑ์หยังบ่หรือว่าเฮาปลูกแบบใดทำนองนี้ไหมครับ อยากรู้จัก
อ๋อครับ คือตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ซึ่งทีมงานมันสำปะหลังอุดรธานีนะครับ ก็ได้มา ทดสอบ แล้วก็ได้มา อบรมนะครับ เกี่ยวกับระบบว่าเฮ็ดจังไดจังสิได้ผลผลิตเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังนะครับ ให้ ได้ผลผลิตมากนะครับ มากขึ้นกว่าเก่าซึ่งผมก็ เป็น คนกลุ่มแรกๆที่ได้มาศึกษาจากมันสำปะหลังอุดรธานีนะครับ ก็ได้มาทำตามระบบของเพิ่นนะครับ ระบบของมันสำปะหลังอุดรธานีนะครับ ซึ่งผลผลิตสิเป็นยังไงนะครับมาเบิ่งกันนะครับผม
ครับเบิ่งว่ามัน ระยะ3 เดือนหัวมันจะเป็นลักษณะใดเบิ่งนะครับว่าหัวที่เฮาขวดขึ้นมาแล้ว ว่ามันของเฮานี่มันอลังการส่ำใด แล้วก็ พร้อมที่จะแนะนำทุกคน ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้อยากเห็นว่าเฮ็ดจังใดมันจังใดลักษณะนี้แบบใดกลุ่มมันสำปะหลังอุดรธานีพร้อมทุกอย่างที่จะบอก แล้วก็สอนความรู้ให้ทุกอย่าง โดยบ่คิดค่าใช้จ่ายอิหยังเลย ครับผม
ครับผมมาเบิ่งใกล้ๆกันนะครับซูมเข้ามาครับซูมเข้ามา มาดูว่า
ซุ่มตัวใดบ่เนี่ย
เออก็ย่างเข้ามา
มันอายุ3 เดือนนะครับ มันอายุ3 เดือน มันอายุ3 เดือนว่ามันจะมีขนาด อลังการขนาดนี้นะครับเบิ่งอายุ3 เดือนของเขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซึ่งถ้า มาเบิ่งในคลิปวิดีโอนี่อาจจะบ่เชื่อนะครับ ถ้าท่านบ่เชื่อนะครับ มานะครับมาหาเรามาหาผมนะครับถ้าหาทีมงานผมแล้วผมจะพามาเบิ่งนะครับ แปลงนี้มันอายุ3 เดือนกับพ่อขายนะครับ ซึ่ง
พี่หลอดเอาแขนใส่เบิ่งกันน่ะปาดโทมันขนาดใด
เทียบเบิ่งแล้วแขนนะครับ แขนนี่ก็สูสีเห็นไหมสูสีแขนแล้ว
เงานี่คิดว่าสิได้ประมาณจักโลครับนี่คิดว่า
เอานี่ก็ห้วยมันแบบ หลายโลเติบอยู่บ่ครับ
5-6 โลได้เด้เนาะ3 เดือนครับส่ำนี้
ครับผม
แต่ทุกเงามันสิซ้ำๆกันไปเบิดบ่ครับคิดว่า
โอเค ครับ กะเฉลี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันต้องคือกัน เพราะว่าทุกต้นเขาเฮ็ดเขาคัดท่อนพันธุ์มาอย่างดีเขาเฮ็ดตามระบบ
เอ้ย ลองขวดเหงาที่สองดูครับเบิ่งเหงา
ได้ครับได้
ครับมาหันมาเบิ่งมันต้นใหญ่แล้ว ต่อไปเฮามาเบิ่งต้นน้อย เดี๋ยวนี้เฮาควรเบิ่งประมาณ3-4เงาให้เบิ่งว่าต้นมันน้อยส่ำนี้หัวมันส่ำใด แล้วก็ให้อาจารย์เพิ่นว่าพอใจไปสำหรับ มันส่ำนี้หัวส่ำนี้แล้ว เพิ่นมีความคิดเห็นจังไดให้อาจารย์ลองเว้าเบิ่งดู
ครับผม กะ ความประทับใจนะครับ พอใจหลายเพราะว่า มัน ย่ำแรงนะครับมันย่ำแรงมันได้ขนาดนี้นะครับซึ่งก็ถือว่ามันบ่ธรรมดานะครับต้นน้อยๆจะสิผู้ใดว่าสิมันมีหัวจังซี่เบิ่งใส่กันได้ครับความสูงความหยังต้นน้อยๆจำนี้เต้าได้หัวพอขายแล้วดินี่นะครับ ซึ่งผมก็เลยว่า ไอ้เฉลี่ยค่าเฉลี่ยทั้งหมดนี่ จังไดมันก็ได้คล้ายๆสูสีกันนะครับเฮาเอาค่าเฉลี่ยเป็นหลักเพราะว่า ขนาดเบื้องต้นน้อยๆซ้ำนี้มันก็ยังได้ซ้ำนี้นะครับ
มีต้นเดียวนี่มั้งครับ
มีครับมีครับมีอีกสาม
โอ้มีหลายต้นครับนี่
ที่เอาต่อกันเลยนะครับขุด
ต้นครับอีกต้นนะครับ
ต่อนี่คุด
ต่อกันเลย
มาเบิ่งครับขึ้นมา
ไปเบิ่งครับ
อันนี้ต้นแรกครับ
เบิ่งครับ
อันต้นแรกนี่ครับต้นสองมาเบิ่งครับ
ต้นแรก
มันในหน้าแล้งซึ่งปกติมันก็สิบ่มีหัวเพราะปานใดนะครับเพราะ ผมมาใส่ระบบของระบบมันสำปะหลังอุดรธานีนะครับ ผ่านนะครับรู้สึกว่าผ่านนะครับเงาได้กะคุดแล้วก็คือกันคล้ายๆกันนะครับ
ครับ เบิ่งเอาพี่ครับเบิ่งเอาพี่
ซึ่ง
เงาที่สามเงาที่สาม
ถ้ามัน ถือฝนนะถ้ามันมีความชื้นในดินนิดหน่อยนะครับ
มัน ครับ
ผมเชื่อว่าหัว
อลังการกว่านี้
อลังการ ก็นี่นะครับ
แม่นครับแม่น
เงาซี่เลยครับอันนี้
เงาซีก็คือกันครับคล้ายๆกันเลย
เงาซี่ครับอีก
นะครับ
คือเดี๋ยวนี้เราสามารถ วัดได้เลยว่าเราลกตัวนี้ขึ้นตาชั่งปั๊บนี่เราสิบอกได้เลยว่าอยู่นี่มันมีจักพันต้น
ครับ
แล้วเราคำนวณออกมาได้เลยว่ามันเราสิมีจักตันเพราะมันซ้ำกันได้เบิดครับแต่ละต้นแต่ละเงาเบิ่งเอาได้เลยครับ
ครับ มันซูสี
ป้าทุ
ครับซูสีครับผม
ครับระยะห่างระยะต้นซ้ำกันได้เบิดครับ
เยี่ยมนะครับ กาขอเชิญชวนนะครับ เกษตรกรนะครับที่มีความสนใจนะครับเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับเชิญมาศึกษานะครับเชิญมาศึกษาเข้ามาที่ Facebook มันสำปะหลังอุดรธานีนะครับ ซึ่ง สมาชิกกลุ่มนะครับเป็นองค์กรกลุ่มเล็กๆนี่แหละครับ มีความยินดีนะครับมีความยินดีและก็ยินดีต้อนรับ สำหรับผู้ที่อยากจะศึกษานะครับทางกลุ่ม มันสำปะหลังอุดรธานีนะครับก็สิมี การให้ความรู้นะครับ ก่อนที่เขาจะปลูกมันสำปะหลังนะครับเพราะควรเขาสิเฮ็ดจังไดนะครับซึ่ง ต้องมาศึกษานะครับแล้วก็มาทำตามระบบจังสิได้เป็นแบบนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับโอเคครับสวัสดีครับ